วันนี้เรามาติดตั้งรางสไลด์นะครับ สำหรับรถไฮเอ็ดนะครับไฮเอ็ด นะไฮเอ็ดโฉมใหม่นะครับ ลูกค้าต้องการเอาเบาะสตาเลียนะครับ นะฮุนไดสตาเลียมาใส่นะครับแล้วก็เพิ่มรางสไลด์เพื่อให้เดินหน้าถอยหลังได้ นะครับ ของโซ่ โซ่ เดินหน้าหน่อยแล้ว Yes sir โอเค เดินหน้าแล้ว อ่าเดินหน้าเดินหน้า Yes sir มาเลยมาเลย โอเค อ่ะปรับปรับเบาะแล้ว Yes sir Yes sir นะครับอันนี้เบาะฮุนไดสตาเลียนะครับเวลาเราปรับนอนลงไปแล้วนะครับ มันก็จะได้รูปอย่างที่เห็น นะครับ รางเราใช้รางยาวเลยนะครับวิ่งรางยาวมานะครับสวยงาม นะครับ เพิ่มพื้นเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ ปรับเบาะนอนขึ้น ตั้งตั้งเบาะขึ้น อ่าอยู่ฝั่งโน้นอ่าฝั่งโน้น ยกขึ้นอ่า อ่าปรับนอนลงไปปรับนอนลงไป ปรับนอนไม่ไม่ใช่ปรับนอนลงไปโอเคอ่ะตัวโน้น นี่ อ่าปรับนอนลงไปปรับนอนโอเคอ่ะถอยหลังไป อ่ะอันนี้ปรับขึ้นมา เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับเราต้องการจะให้นั่งแบบไหนก็สะดวกสบายนะครับ โอเค อ่ะถอยหลังไป อ่ะในเมื่อรถเรามีรางแล้วเราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ให้เบาะเบาะปรับเอนนอนสบายๆนะครับ สบายๆนะครับเพิ่มเพิ่มพื้นที่ใช้สอย สะดวกสบาย เรียบร้อยนะครับ